สุทธิเกียรติโชครัตนการครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับผม เปิดทำโรงงานเมทัลชีทครับ ทำที่นี่เป็นสาขาที่ 2 บริษัทเสริมไทยพีโฟมแซนด์วิชจำกัด ครับ ก่อนอื่นส่วนใหญ่ผมจะหาทาง Facebook หาทางอินเทอร์เน็ต ก็เช็คหลายๆหลาย ๆ ที่ครับว่าบริษัทไหนที่ ออกแบบสวยมีความน่าเชื่อถือ ก็บังเอิญพอดีเข้าไปคลิกดู EASY WAREHOUSE ก็เข้าไปดูเอ้ย ออกแบบสวยดี มันตรงตามที่เราต้องการ ก็เลยได้ลองเข้าไปคุยกับเขาดูทางเพจดูครับ ก็ให้ข้อมูลที่โอเคนะครับ ผมก็จะถาม สเกลถามอะไรเนี่ยถ้าสร้างอะไรอย่างนี้ ประมาณยังไงใช้เวลาระยะเวลาในการก่อสร้างหรือการออกแบบใช้เท่าไหร่ ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ ที่ให้ตัดสินใจคือหนึ่งดูเช็คโปรไฟล์ก่อน ผมดูโปรไฟล์ทางเพจ ดูจากผลงานที่เขา มีมาก็เอ้ยทำโอเคนะเหมือน น่าจะเข้าใจโจทย์เราว่าเราอยากได้ โรงงานออกมาแบบไหน อยากได้ออฟฟิศออกมาแบบไหน การตอบคำถามและการ สื่อสารกับลูกค้า เหมือนเขารู้ความต้องการของเรา เราบอกความต้องการไป เอ้ย เราอยาก ได้ประมาณนี้นะ อยากได้โรงงานประมาณนี้ อยากได้แบบ นอร์ดิกดูแบบ ไม่เหมือนที่อื่น อยากให้แบบมันทันสมัย modern ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศโรงงานอะไรเงี้ยเขา ผมพิมพ์ไปอย่างเงี้ย แต่เขาสามารถออกแบบได้ รอบเดียวอ่ะ คือรอบเดียวผมจบเลย คือรอบเดียวคือโอเคเลยอ่ะ ผมไม่ได้มีการแก้กันเลย ครับ ใช่ครับ ก็เลยถือว่าเขาก็ทำงานก็ ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว มันทำให้เราแบบเรามั่นใจนะในการที่เราเลือกเขาในการที่จะออกแบบโรงงานกับออฟฟิศ เราก็เลยเลือกใช้ที่ EASY WAREHOUSE ครับ จากแบบที่ทาง EASY WAREHOUSE เขาสรุปมา ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคครับ ในส่วนของโรงงานเนี่ย เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กที่มาตรฐาน การติดตั้งก่อสร้างก็ งานมันจบเร็ว แล้ววัสดุโครงสร้างก็แข็งแรงครับในการออกแบบมา เพราะว่าการไปยื่นขออนุญาตก็ไม่ติดอะไรเลย คือเขาทำมาค่อนข้างจะ แทบจะ100%เลย ครับ ธุรกิจเกี่ยวกับเมทัลชีทนะ โรงงานเมทัลชีทผมก็กล้าฟันธงว่าน้อยมากที่จะทำสวยและทำดีอย่างนี้ ครับ แบบที่ออกมาหนึ่งคือความทันสมัย มันดูเรียบหรู ซึ่งการที่เขาทำมามันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมอยู่แล้ว ผมเลยยังไม่ค่อย ได้มีอะไรติ เพราะผมกับแฟนก็โอเคมากที่เขาออก คือ draft มาเราดูแล้วเราโอเคเลย ในส่วนของแบบทุกอย่างที่ทาง EASY WAREHOUSE ออกมาครับค่อนข้างที่จะละเอียดและลงลึกทำให้ผมสามารถรู้ได้ว่าจุดแต่ละจุด ไม่ว่าจะเป็นคานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงรายละเอียดไว้ให้หมดเลยว่าขั้นตอนการทำงานตั้งแต่รากฐานจนยันถึง จบถึงโครงหลังคาทั้งหมดเลยครับคือเราสามารถรู้ทุกจุดได้ว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไง มันค่อนข้างที่จะทำให้ ลูกค้ามีความเชื่อมั่นว่าเอ้ยเรา ถ้าเราได้ทำหรือได้ออกแบบเนี่ย โอกาสที่จะโดนโกงเนี่ยค่อนข้างจะยาก มันเลยทำให้เรามั่นใจว่าเอ้ยเราเลือกไม่ผิดนะที่ให้ทาง EASY WAREHOUSE นี่ออกแบบให้ทาง EASY WAREHOUSE เขาจัดการให้หมดเลย คือผมแทบจะไม่ค่อยได้ ยุ่งเรื่องเอกสารอะไร เพราะว่าเขาจะเป็นคนจัดการตรงนี้อยู่แล้วเราค่อนข้างจะไม่ค่อยห่วง เพราะว่าในการขออนุญาตคือ ไม่ว่าจะติดปัญหาอะไรเขาจะแก้งานให้ smooth ยังไงมันต้องจบอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีผิดพลาดอะไรตรงนี้ครับ ฝากถึง ผู้ประกอบการที่ยังมีการตัดสินใจหรือลังเลในการจะสร้างโกดังหรือโรงงานออฟฟิศต่างๆนะครับ EASY WAREHOUSE เป็นทางเลือกหนึ่งครับ ที่สามารถตอบโจทย์ได้ ซึ่งทางผมก็ ประทับใจมากในเรื่องการออกแบบของทางเขา ก็ไม่ผิดหวังจริงครับที่ใช้ EASY WAREHOUSE ในการออกแบบในครั้งนี้ครับ ครับครับผม